เนอะ
คำถามที่สี่สอบถามเรื่องฟอนต์
ค่ะ อืม
ไทยใน solidworks มีแนะนำไหมครับไหม
มีแนะนำไหมคะ
มีครับ
ครับ
ค่ะ
มี
แน่นอน ใช่แหละ
ฟอนต์อะไรดีคะ
มันมันต้องสวิตช์มาจอพี่อยู่แล้วล่ะนะครับ คือปัญหาเรื่องฟอนต์ไทยเป็นปัญหาที่ เจอทุกวัน
ครับ
อ่า
ฟอนต์ผมกระโดดพี่นะครับเราก็ต่อไปเหมือนเดิมเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
ตอนนี้เรา ตัดปัญหานั้นต่อไปจะไม่มีคนถามแล้วนะครับคำถามนี้จะเป็นการถามครั้งสุดท้าย
โอ้ดีค่ะจริงป่ะไม่จริงไม่จริง
ใช่ไหม ไม่น่าจะจริง นะฮะฟอนต์ไทยนะครับคือเราไปดาวน์โหลดฟอนต์ของพวก ซิป้ามาก็ได้
สี
อืม
นะ
ผ้า
ค่ะ
สีพา
สี
นะครับนี่คือฟอนต์ไทยจริงๆเลยแต่ว่า
สีฟ้าค่ะ
ฟอนต์ซิป้าอาจจะไม่ใช่ฟอนต์ไทยใช่ไหมนะครับเข้า
ครับ
อืม
Google Search ซิป้าฟอนต์ก็ดาวน์โหลดได้เลยบนฟอนต์นั่นแหละแต่
ครับ
AppZmenu เราแก้ปัญหาให้ซะเลยนะครับ
เพราะว่า
เรามีให้ดาวน์โหลด
หน้าโชว์ค่ะ
นะครับเรามีให้ดาวน์โหลดนะครับ
โชว์เลยโชว์เลย
อย่างที่เกิดมาในหลาย week แล้วนะครับเราเข้าไปที่ AppZmenu เนี่ย
ค่ะ
AppZmenu เนี่ยนะครับเข้าไปที่ Apps ดี ดี เอ็ม นะครับแล้วก็ตรงนี้มันจะมีปุ่มดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดอืมค่ะ
นะครับดาวน์โหลดมาเสร็จปุ๊บทำการ install ปุ๊บเสร็จเราจะได้ไอคอนมาตัวหนึ่งอยู่หน้าจอหาก่อนนะ
อืม ไอคอนที่ชื่อว่า
โอ้โห เดี๋ยวหาก่อน
โอเค
พอพอซอสแล้วมันจัดตำแหน่งไง นี่อยู่นี่
อืมค่ะ
App Utility นะครับตัวนี้เลยดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมานะครับวิธีการใช้งานอย่างที่บอกต่อเน็ตแล้วก็ล็อกอิน
นี่
พี่เป๊กทำไมเน็ตผมเป็นอย่างนี้ล็อกอินปั๊บ เข้าแล้วนะ ก็จะมีสามแถบเกินไปแล้วนะครับ
อ่า
ครับ
ค่ะ
มี browse มีดาวน์โหลดคือเราดาวน์โหลดมาใช้แล้วแล้วก็อัปเดตอันนี้คือโอ้มีอัปเดตด้วยอ่ะจะโชว์ว่ามันว่างๆมันมีละแสดงว่าทีมงานเขาพัฒนา
อืม
เลื่อนมาดูด้านล่างครับ เนี่ย add Thai font for solidworks drawing
อืม
drawing solidworks โอ้กลับคำมาด้วย
ใช่เลยใช่เลย
นะครับดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บบน solidworks จะมีฟอนต์เลย
อืมค่ะ
ชื่อชื่ออะไรนะเดี๋ยวลองเปิดให้ดูแป๊บนะ ลองสร้าง
ชื่อ AppliCAD บางนาฮะ
จริงเหรอ
ผมเพิ่งโหลดมา
นี
จริงปะ ใช้ได้ดีสว่ยงาม
เปล่าใช้ได้แบบไม่ถูกเอ้ยไม่ผิดลิขสิทธิ์
ได้ไปไอ
นะต้องบอกก่อนว่าฟอนต์เนี่ยจริงๆเป็นมีรายละเอียดพอสมควรนะ
ใช่ครับ
ถ้าเราเอามาใช้โน่นนี่นั่นน่ะได้แต่ถ้าไปทำเป็น
ค่ะ
commercial จริงๆเนี่ย ต้องมีลิขสิทธิ์นะครับ
อ่าใช่ค่ะใช่
ถูกต้อง
นะสมมุติเราพิมพ์ไปพูดอะไรก็ไม่รู้ภาษาไทยมองไม่
ค่ะ
อ่าฮะ
เห็นเลย
อ๋อ
เราเลือกฟอนต์ตรงนี้
ค่ะ
มีหรือเปล่าไม่รู้ AppliCAD บางนา
ตัว A ค่ะ
เอ อยู่ไหนอะนี่
ข้างบนพี่
นี่นี่นี่แอปพลิเคชันบางนาค่ะแล้วก็เพิ่มไฟหน่อยใช
ป๊าบ นะ ให้ให้ใหญ่ๆนิดนึง
่ เลยเอาอีกไหม
ปุ๊บ
นี
นี่
่
ให้มีสระอิสระ
เอาอะไรดีคำว่า
พี่เป๊ก
Engineer for all
โรงเรียนของเราน่าอยู่
อ๋อ
<laughs>
ได้ปะเฮ้ยน่าอยู่ไม่กระโดดแล้ว
อ่า เห็นไหมฟอนต์ไม่กระโดดแล้ว
นี่ใช่ค่ะ
ครับ จัดไปนะครับฟรีถูกลิขสิทธิ์ใช้งานได้จริง
อืม สวยด้วยค่ะใช่ใช่ใช่สวยมาก
ถูกต้อง นะครับนี่คือตัวฟอนต์ตัวอย่างเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะฮะ ไปดาวน์โหลดกันวันนี้ไม่ต้องรีวิว AppZmenu แล้วใช้ตรงนี้
ใช
ครับ
ได้เลยนะครับอ่ะโอเค
่ค่ะ
เดี๋ยวนะดูก่อนมี